ต่อไปเป็น future perfect tense นะคะ Future perfect tense ใช้แสดงเหตุการณ์หรือการกระทำซึ่งจะได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วในอนาคต ซึ่ง future perfect tense มีโครงสร้างประโยคดังต่อไปนี้นะคะ ประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 เสมอ ตัวอย่างประโยคเช่น I shall have worked ฉันจะได้ทำงานแล้ว You will have lived here คุณจะได้อยู่ที่นี่แล้ว We shall have learned พวกเราจะได้เรียนแล้ว They will have drunk พวกเขาจะได้ดื่มแล้ว He will have played เขาจะได้เล่นแล้ว She will have taught หล่อนจะได้สอนแล้ว It will have slept มันจะได้นอนหลับแล้ว ทีนี้เรามาดูหลักการใช้ future perfect tense นะคะ ข้อแรก Future perfect tense จะใช้กับเหตุการณ์ซึ่งจะได้สิ้นสุดลง ณ เวลาใดเวลาหนึ่งตามที่ระบุไว้ชัดเจนในอนาคต และเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสำเร็จเรียบร้อย มักใช้กับคำบอกเวลาที่นำหน้าด้วย by นะคะ ตัวอย่างเช่น by tomorrow ภายในวันพรุ่งนี้ by next week ภายในอาทิตย์หน้า by 2010 ภายในปี 2010 by 6 o'clock ภายใน 6 โมง by the end of this month ภายในสิ้นเดือนนี้ by dinner time ภายในเวลาอาหารเย็น by then ภายหลังจากนี้ by the time ภายในเวลา เป็นต้นค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ By the end of this month, your new maid will have broken all your glasses. ภายในสิ้นเดือนนี้แม่บ้านคนใหม่ของเธอจะได้ทำแก้วของเธอแตกหมดแล้ว คำบอกเวลาในอนาคตก็คือ by the end of this month ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เหตุการณ์การทำแก้วแตกหมด ก็คงจะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว จึงใช้ future perfect tense ก็คือ ประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ในที่นี้ก็คือ Your new maid will have broken. ตัวอย่างต่อไปนะคะ We shall have done our assignment by 6 o'clock. พวกเราจะได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อน 6 โมง คำบอกเวลาในอนาคตก็คือ by 6 o'clock ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเหตุการณ์การทำงานที่ได้รับมอบหมาย ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงใช้ future perfect tense ซึ่งก็คือประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ดังนั้นในที่นี้ก็คือ we shall have done.
ตัวอย่างต่อไปนะคะ สุชาวดี will have moved in a new house by the end of the year. สุชาวดีจะได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วภายในสิ้นปีนี้ คำบอกเวลาในอนาคตก็คือ by the end of the year ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้วนะคะ เหตุการณ์การย้ายไปอยู่บ้านใหม่ก็คงจะเกิดขึ้นแล้ว เราจึงใช้ future perfect tense ก็คือประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ดังนั้นในที่นี้ก็คือ สุชาวดี will have moved ตัวอย่างต่อไปนะคะ My uncle will have saved much money by the time he has retired. ลุงของฉันจะได้เก็บเงินมากแล้ว ก่อนเวลาที่ท่านจะเกษียณ คำบอกเวลาในอนาคตนะคะก็คือ by the time he has retired ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเหตุการณ์การเก็บเงินได้มาก ก็คงจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราจึงใช้ future perfect tense ซึ่งก็คือประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ดังนั้นในที่นี้ก็คือ My uncle will have saved หลักการใช้ future perfect tense ข้อที่ 2 ใช้เพื่อแสดงความสงสัยว่า คงจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น I expect you will have heard that our family will move to Chonburi next month. ฉันคาดว่าคุณคงจะได้ทราบข่าวแล้วว่า ครอบครัวของฉันจะย้ายไปชลบุรีเดือนหน้า ประโยคนี้แสดงความสงสัย หรือคาดคะเนว่าคุณได้ทราบข่าวแล้ว จึงใช้ future perfect tense ซึ่งก็คือประธานตามด้วย will ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ในที่นี้ก็คือ you will have heard ตัวอย่างต่อไปนะคะ It's late morning. The students will have been in a classroom by now. สายมากแล้ว พวกนักเรียนคงจะได้อยู่ในห้องเรียนแล้วตอนนี้ ประโยคนี้ก็เช่นกันนะคะ แสดงความสงสัยหรือคาดคะเนว่าพวกนักเรียนคงจะอยู่ในห้องเรียนแล้ว เราจึงใช้ future perfect tense ซึ่งก็คือประธานตามด้วย will ตามด้วย have และตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ในที่นี้ก็คือ the students will have been ต่อไปเป็นหลักการใช้ข้อที่ 3 นะคะ Future perfect tense ใช้แสดงเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนและเสร็จสมบูรณ์แล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งจึงเกิดตามมา โดยมีหลักการแต่งประโยคดังนี้นะคะ เหตุการณ์ใดเกิดก่อนเราจะใช้ future perfect tense ทบทวนโครงสร้างประโยคนะคะก็คือ ประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have แล้วตามด้วย past participle หรือกริยาช่องที่ 3 ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดทีหลังเราจะใช้ present simple tense ทบทวนโครงสร้างประโยคนะคะก็คือ ประธานตามด้วยกริยา infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 ตัวอย่างประโยคเช่น I will have left school when the principal arrives in the evening. ฉันจะได้ออกจากโรงเรียนแล้ว เมื่อครูใหญ่มาถึงในตอนเย็น การออกจากโรงเรียนเกิดขึ้นก่อนนะคะ แล้วการมาของครูใหญ่ก็เกิดขึ้นทีหลัง ดังนั้นการออกจากโรงเรียนเราจะใช้ future perfect tense ซึ่งก็คือ will ตามด้วย have แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 คือ left จะได้ will have left ส่วนครูใหญ่มาถึงเกิดทีหลัง ใช้ present simple tense คือประธานตามด้วยกริยา infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 ตัวอย่างต่อไปนะคะ The performance will have started before we reach the theater. การแสดงจะได้เริ่มแล้วก่อนที่เราจะไปถึงโรงละคร ประโยคนี้แสดงว่าการแสดงได้เริ่มแสดงมาแล้วนะคะ ก่อนการไปถึงของเรา เพราะฉะนั้นการแสดงเกิดก่อนเราจึงใช้ future perfect tense ก็คือ will ตามด้วย have แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 คือ started จะได้ will have started ส่วนการไปถึงโรงละครเกิดทีหลังใช้ present simple tense คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 1 จะได้ we reach ตัวอย่างต่อไปนะคะ By the time my mother gets home, I will have done a homework. เมื่อเวลาที่แม่ของฉันกลับถึงบ้าน ฉันจะได้ทำการบ้านเสร็จแล้ว การทำการบ้านเกิดขึ้นก่อนนะคะ แล้วแม่ของฉันกลับถึงบ้านเกิดขึ้นทีหลัง ดังนั้นการทำการบ้านเราจึงใช้ future perfect tense คือ will ตามด้วย have แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 done จะได้ will have done ส่วนแม่ของฉันกลับถึงบ้านเกิดขึ้นทีหลังนะคะ ใช้ present simple tense ซึ่งก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 1 จะได้ my mother gets กริยาผันตามประธานเอกพจน์นะคะ จึงเติม s ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะ เราจะใช้ future perfect tense คู่กับ present simple tense เสมอ จะไม่ใช้คู่กับ future simple tense นะคะ ตัวอย่างเช่น When you get up, he will have left already. เมื่อคุณตื่นนอน เขาจะได้จากไปเรียบร้อยแล้ว ประโยค future perfect tense ก็คือ will ตามด้วย have และตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นั่นคือ will have left ใช้คู่กับ present simple tense คือกริยาช่องที่ 1 ก็คือ get จะไม่ใช้คู่กับ future simple tense คือ will ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 will get ดังตัวอย่าง When you will get up, he will have left already. ตัวอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไป I will have perfected my Japanese by the time I come back from Tokyo. ฉันจะได้ปรับปรุงภาษาญี่ปุ่นของฉันแล้ว เมื่อเวลาที่ฉันกลับจากโตเกียว ประโยค future perfect tense คือ will ตามด้วย have แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 คือ will have perfected ใช้คู่กับ present simple tense คือกริยาช่องที่ 1 จะได้ come จะไม่ใช้คู่กับ future simple tense will ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 will come ดังตัวอย่าง I will have perfected my Japanese by the time I will come back from Tokyo. ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ การสร้างประโยคปฏิเสธใน future perfect tense สามารถทำได้ด้วยการเติม not หลัง have เช่น She will have been here tonight. หล่อนจะได้อยู่ที่นี่แล้วคืนนี้ ทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ด้วยการเติม not หลัง have จะได้ She will have not been here tonight. หล่อนจะได้ไม่อยู่ที่นี่แล้วคืนนี้ ตัวอย่างต่อไปนะคะ I will have gone home by 6 o'clock. ฉันจะได้กลับบ้านแล้วตอน 6 โมง ทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ด้วยการเติม not หลัง have จะได้ I will have not gone home by 6 o'clock. ฉันจะได้ไม่กลับบ้านแล้วภายใน 6 โมง ต่อไปเป็นการสร้างประโยคคำถาม yes no question ใน future perfect tense การสร้างประโยคคำถามสามารถทำได้โดยการย้าย will หรือ shall ไปไว้หน้าประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I shall have moved to a new apartment by Monday. ฉันจะได้ย้ายไปอพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วภายในวันจันทร์ ทำให้เป็นประโยคคำถามนะคะ โดยการย้าย shall ไปไว้หน้าประโยค จะได้ Shall I have moved to a new apartment by Monday? ฉันจะได้ย้ายไปอพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วภายในวันจันทร์ใช่ไหม ตัวอย่างต่อไปนะคะ He will have received his promotion by October. เขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วภายในเดือนตุลาคม ทำให้เป็นประโยคคำถามนะคะ โดยการย้าย will ไปไว้หน้าประโยค จะได้ Will he have received his promotion by October? เขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วภายในเดือนตุลาคมใช่ไหม